ส่งงานครับ
โอ้ยมันก็ซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวมันคือทอหนาหกเขาเมื่อไหร่แล้ว
นี่ครับ ดูด4 นิ้วออก4 นิ้ว ส่งไกลประมาณ100 เมตรครับ ไกล ดูฟัง น้ำเต็มท่อ นี่ไปดูปลายทาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ท่อมาประมาณ6 นิ้วนะครับ น้ำไปใหญ่ นี่ครับทางออกสูบน้ำ โอ้ข้าวกำลังสวย ทางออก นา นี่ครับทางออกที่แท้จริง มีท่อ6 นิ้ว เป็นผ้าครับ ประมาณนี้ครับ เป็นผ้าออก6 นิ้วครับ โอเค เป็นผลที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง ครับตรงไก่ครับนู่นครับ ถูกครับ